สูงผู้ปนเอ็นปนแห้งในคลองอินเลิฟต้หนังก้นเมืองมันกูจันทานออามาก้นกาปันใหม่ปันเก่าเลยออกมาสารคัดนี้กางใจต่อมินองลายมีผว้นโหจิวาเอตินสามองได้นัดกันตั้งเฟซบุ๊กให้ได้ออกมาต้งหนึ่งตบมือปันยกยองต่างกิจจู้ถึงหมู่จุ้มซึกเจ้าเคือหึงเป็นข้าวยามหามนิดก็ว่าซึกจุ้มเจ้าเคืออันมิน้ำใจออกมาจอยเฮกังให้ก้นเมืองอนกมาเฮกางใจปาออ่อมีเพ ต่าหาดต่อหอดพอถึงโตตายนั่นกอบนั้นแหละเจ้าเมืงองผู้อ่อนโหดเจดนเลยออกมาต่างกี่จุถึงตบมือปันบ้านหนังนั้นค้าเจ้ากอทนสองมาวันเดียวกันบ่จุมล้วน กาปันใหม่และปันเก่าแลวออกมาคัดสานในกลางใจต่อก้นต่อเมืองเขเอาตุ้งเขมาเผาแปดกอว้หูวว่าการันเมืองเขเลยอยู่ภายจังหลังซึกมันนั่นวาเจ้าคนเมืองกูก้อนในเมืองมันอ่าพร้อมเพียงแด่เอาออกมาในกลางใจมาเผาตุง้งแปดวันนันงคะสั่งเจือหันตึงตึงใกันส่งแช่ไใหม่